เอาเอาเฉพาะผู้ใหญ่ได้ไหมอ่ะ ค่ะ อ่า อันนี้ก็คือคนที่มารับทานจากเรานะคะ เรากำลังบอกว่าเราจะให้ยังไงแบบไหน <laughs> อันนี้ก็จะเป็นบริบทชาวบ้านนะคะทั้งหมด โอ้ Welcome welcome <laughs> เห็นไหมคะเด็กได้นะคะ แจกขนมนะคะ ค่ะ วิกกี้
อืม
วิกกี้ This you have money I give you
ไม่ให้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 ทีนี้เป็นทั้งหมดมาแล้วอ่ะ
ปาตาบอ <laughs>
คนเป็นทำงานคนเป็นดูตังด้วยแล้วเก่งเขาจะ
โอเคโอเค
ไม่เป็นไรคนเป็นให้ด้วยคนเป็นตังมาทำงานดีๆก็เป็นเช็คตังได้
อืม โอเค หมดหรือยัง
โอเคหมดแล้วค่ะ
हो गया है ना जी, गाड़ी बढ़ा दीजिएगा और हम इधर ले जा रहे हैं, गांधी चौक लगा दीजिएगा गाड़ी। हम गांधी चौक आ रहे हैं।
เอ่อ
คนมาเต็มเลยนะคะ อันนี้ก็จะไปอีกฝั่งหนึ่งก็จะอีกหน่อยหนึ่งก็จะเป็นสถูปนางสุชาตานะคะ นางสุชาตาแล้วนะคะ
केहू ना मानथिन हो।